บุญออกพรรษา วัด Norway สันตินิวาสค่ะ
วันนี้มา
โรงทานอาหาร
หนาวมาก
ข้าวราดแกง
แต่ว่าทุกคน
นี่ก็ลงอะไร YouTube เหรอ
พร้อมใจ จ้ะ
เอา เราถ่ายวีโอใช่ไหม
ขาไก
จะได้เต้นหน่อย
่
เออ
ให้ที่ป้านั่นไง
เต้นแก้หนาวใช่ไหม
ไอ้มีเพลงก็เต้นได้ เอาฟอสเร็วๆสนุกสนานรื่นเริง
เอาความสนุกก่อน อนุโมทาม
สิาธุ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อยากได้อะไรต้องขอนะคะ
สาธุ
อาหารของเราหลายหลาก
พี่บอกไม้ไม่พอเขาไปเอามาใหม่เลย
อันแนะนำ
โอ้โหประชดหรือเปล่าเนี่ย
แต่
พูดเล่นพูดเล่น
ได้
พี่เหลือแนะนำหน่อยนะคะอะไรมั่ง
ไม่พออีกอันหนึ่งค่ะ
เมนูของคุณบุญเหลือก็มีอะไรนะผัดกะเพรา
ไข่
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้อันนี้ของใคร
ของสดส
สดีสีอะไรคะ
อะไรเนาะเดี๋ยวก่อนสกลนะอะไร
ความจำไม่ค่อยดีค่ะ ต้องนึกที่บ้าน
แล้วก็ยำวุ้นเส้น แล้วก็
อ๋ อ
ชะอมทอดไข
ทอด
เอ่า
น้ำพริก
น้ำพริก
ค่ะ
อันนี้ของคุณหวาน
แล้วก็นี่ด้วย
คุณหวานแกงหน่อไม้
อ๋อไก่ผัดฉา
อันนี้ของคุณเพนค่ะไก่ผัดชาแล้วคุณชลทิศคนสวย
ของคุณเพน
ผัดขิงใส่ไก่
อ๋อ
ผัดไก่ใส่ขิง
ผัดวุ้นเส
ผัดวุ้นเส้น
้น
อ๋อ
ใส่ไข่ ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูค่ะข้าวเหนียวอยู่ทางโน้นนะคะ
ลาบหมู อ๋อข้าวเหนียวอยู่ทางโน้นนะคะ
วันนี้
ของคุณน้ำอ้อยไข่ยังไม่ได้ทอดค่ะ ไข่ดาว
ไข่ดาว
อ๋อค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ค่ะสาธุด้วยนะคะ วันนี้ทำอะไรมาคะพี่หวาน
แกงเขียวหวานไก่
อ๋อแกงเขียวหวาน วันนี้เพนทำอะไรมาคะ
ไก่ผัดขิงกับวุ้นเส้น
อ๋อ
ไม่ใช่ไก่ผัดขิงอะไก่ผัดชา
ไก่ผัดฉา
อันนี้มันมีแบบ
มาทำอะไรกันคะวันนี้ วันนี้มาทำอะไรกันคะ อ๋อ <laughs> ฟังด้วยภาพใช่ไหมคะ มันหนาวมากเนาะ
หนาวมาก
อันนี้เป็นร้านสังฆทานเพราะว่าอากาศหนาวมากตอนนี้เขาจะก่อไฟให้ด้วย
เร็วๆโฆษณาให้หน่อยเนี่ยอะไรนะเขาเรียกไข่หงส์ปลาท่องโกจ้า
<laughs> อ๋ออันนี้ไข่หงส์นะคะ
ไข่หงส์ปลาท่องโกนะคะวันนี้ที่วัดมอสนะคะทำบุญออกพรรษา
อ๋อ ค่ะ ทำบุญออกพรรษานะคะ
ขนม
อ๋อนี่ส้มตำ
เด็กเหลือน้อยน่ะ เด็กเหลือน้อยไม่ใช่เด็กเลย
เมื่อก่อนพี่ก็ไม่ค่อยกินนะได้2 อาทิตย์แล้ว เป็นเพราะไม่สบายหรือเปล่ากลับ
มันยังไม่นัว
เอาเหรอ
มันต้อง
ต้องเอาให้นัวใช่ไหม
จะมาอุ่นน้ำยา
ตักโคตรยังอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะทอดไข่ดาวด้วย
อยู่ในเต็นท์ค่ะอยู่ในเต็นท์
เพราะเรามีผัดกะเพราไข่ดาว
โอ้โอ้ โอ้จับทำไมมันยาวออกมาอย่างนี้อ่ะ
ยำวุ้นเส้นค่ะ ไข่พะโล้ผัดกะเพรา นี่คือคนสวย ขนมจีนน้ำยาเจ้าภาพโรงทาน
คุณทานผลไม้ฮะ
ถืออาหารไปถวายพระค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถืออาหารไปถวายพระข้างบนศาลา อนุโมทนาบุญทุกคนนะคะ
นี่แหละที่หนูบอกว่า
สาธุ
ถ้าเป็นร้านนี้เขาขาย
ร้านนี้ขาย อันนี้คืออาหารที่ขายนะคะ ลูกชิ้นหมูปิ้งหมี่สีชมพู อันนี้เขาก่อไฟคือหนาวมากต้องใช้ก่อไฟ
ถ่ายไฟสวยๆนะ แสงไฟ
พี่เจี๊ยบทานอะไรคะ
อ๋อพี่จังกำลังจะเอาอาหารไปถวายพระค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ปลา ลูกชิ้นหมูค่ะ
ปลาไหลทะเลค่ะ ปลาไหลทะเล
ปลาหัวปลาไหลทะเลนะเนี่ย
โอ้ จริงเหรอคะโอ้นี่
ราคาแพงมากเลยค่ะ
ปลาไหลทะเลนะคะ
อุ้ยปลาไหลทะเลค่ะ
อันนี้ปลาไหลทะเล โอ้โห อันนี้
ลูกชิ้นหมูค่ะ อร่อยอร่อยค่
โอ๊ย
ราดพริกสามอร่อยมาก
ะ
โอ๊ยอันนี้ลูกชิ้นหมูนะคะ เขาบอกว่า
มาชิมนะคะ
ค่ะ
อร่อย อร่อยแบบว่าอร่อยอร่อย
อร่อยแบบอร่อยอร่อย
อันนี้
อร่อยอร่อยของหายากนะคะ
อ๋อ พี่เจี๊ยบจะ เอาปลาไหลทะเลกับลูกชิ้นถวายพระนะคะ
โปรถูกๆมากเลย ผัก8 กำร้อยนะคะวันนี้ของ โละมากเลยนะคะลดสุดๆเลย เดี๋ยวรอน้องฟ้ามานะคะ อีกสักพักหนึ่งแคชเชียร์ก็จะมา ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะ ดูไว้ก่อน
ถ่ายรูปแล้วลงเฟซได้หรือเปล่าเนี่ย
ผักทุกอย่างเลย8 กำร้อย
ฝาไว้หน่อย ยุติธรรมยหวานสวยกว่าฉัน ตั้งด้วยจ้ะตั้งกล้องเลย เออได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่อะมันหนาวมาปุ๊บพอมันโดนความร้อนมันเลยแตก
อ๋อ
อย่าฝีมือไม่มีฝีมือไม่มี
อ๋อ อันนี้นะคะ อันนี้ดูคุณพี่เจี๊ยบนะคะเดี๋ยวโชว์ฝีมือในการ
ทำให้ดู อย่าไปไหนอย่าไปไหน
ทอดไข่ดาวนะคะ
โอ้ยเอากล้อง
กินอยู่บ้านก็โอเคนะอร่อยอยู่
เอาอีนี่ ดู
ไข่ดาวพี่เจี๊ยบเบี้ยว
โอ้โห
ไข่ดาว
งงเลย
โอ้ยไข่ดาวพี่เจี๊ยบเปรี้ยว
เอาของพี่สดสีบ้างดูดิสาม
เอาเลยของใครจะสวยสุด
ฟองได้ ตอนนี้พี่สดสี
แค่ทอดไข่ดาวยังมีความสุขอะเอาดิ
มันจะไหม้แล้วนะเอาขึ้นได้แล้วไข่เธอน่ะ
เดี๋ยวใคร
ไข่เธอเป็นประเทศไทยเลยนั่นน่ะ
โอ้ยมันติดกระทะเหรอ
พี่มันไอ้นี่ค่ะมันติดกระทะทำไมดีอะ
อ้าว
ทำไมทอดไข่ดาวกระทะจะติดกระทะอ่ะ เอาตอนนี้ร้อนเปล่าลง
อ๋อตอนแรกน้ำมันมันไม่ร้อนไง
ไข่ดาวกระทะนี้ต้องอร่อยแน่นอนดูดิกำลังใจเพียบเลย
มีลูกช่างคุยทอดออกมาติดกระทะหมดเลย
เอาอันนั้นออกด้วยเดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้
นี่มันยังติดกระทะอยู่ค่ะ
อ่ะพี่สดสีโชว์ อันนี้นะคะดูนะคะ
แล้วหนูกินเองลูกเนี้ย
เอานั้นออกด้วยเดี๋ยวไหม้ป้า
นี่
อุ้ยไข่ดาวเอียง
นี่
อะไรจ้าส้มตำไม่มาเหรอวันนี้
ไข่ดาวพี่อ้อย
ไม่มีคน ที่มาทำส้มตำไม่มี
อบอุ่นมากค่ะโรงทาน
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทานอะไรคะ
ขนมจีนน้ำยา
โอ้โห น่าทานมากอ๋อ
ข้าวปิ้งค่ะ
โอ้โหน่าทานมากค่ะ เป็นไงบ้างคะร้านนี้
ค่ะมีไข่ดาวคุณน้ำอ้อยด้วยค่ะ
<chuckles> ไข่ดาวค่ะไข่ดาว <chuckles> อันนี้นะคะทอดไข่ดาวด้วยความสนุกสนานนะคะ <chuckles>
อันนี้ปลาโลหลายร้อยนะ เอาเผื่อใครจะกินไข่ดาว แหมพี่ใจเปิดเพลงไฟให้ด้วยนะ เดี๋ยวก็รู้ที่มาของเราอีก
เออใช่ไหม <chuckles>
ปลาไหลไหม ทำบุญรวมกันค่ะ
ค่ะ
โอ้ยพวกเขาก็เกรงใจไพ่เนาะ สนุกสนานกันนะคะวันนี้ จะได้ไม่หนาวนะคะ จะได้ไม่หนาว
ดีมากดีมาก
อย่าให้ของไฟดับเด้อเอาไฟเรื่อยๆเด้อไปเรื่อยๆอย่าให้ดับเด้อค่ะเด้อ
ตัวเองถ่ายวิดีโอป่ะ ตัวเองถ่ายวิดีโอเปล่า
ถ่ายค่ะถ่ายค่ะ
กระเพาะปลาร้าน10 บาทนะคะทางนี้เลยนะคะใครอยากกินร้อนๆก็ทางนี้เลย
อ่าฮะอ่าฮะ ไปดึงจากพระมา นี่ก็กล้องวัดเหมือนกัน มากันสามคน
หมายเลขทะเบียน NF 37404นะคะ ขยับรถหน่อยค่ะBMW นะคะ BMW NF 370 404นะคะ พอดีว่าน้องเขาจะไปทำงานค่ะ ขยับรถให้เขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยจอดที่เดิมนะคะ ใครที่รู้หมายเลขทะเบียนนะคะ 37404นะคะ BMW ให้เขาจอดที่เดิมนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เธอใส่บาตรยัง
สาธุสาธุงวดหน้าขอถูกสามตัว
อย่างอะเนาะเอาเพลงที่ไหนที่กระมวนไหมฮะ เออเอาเพลงเต้นไปเด้าไปไม่ว่า เต้นไปเด้าไป
ใช่ไหม
Je vais décrocher vite.
อยากจะผูกคอตายบนยอดไม้วันละหลายหลายคราว ตั้งแต่พี่ไป
ไม่ได้เซ็กซี่สุดๆ ไอ้อ้อย ไม่ต้องกดไว้ ถืออย่างนี้เฉยๆใช่ไหม สาธุ ที่เหลือจ้ะ
แหมไข่ดาววัดแตกทำไมเนี่ย เอาใหม่
แล้วอุตส่าห์ตะโกนนะไข่ดาวไข่ดาว
ไข่ดาวหนูแตกอ่ะ
พี่เจี๊ยบไปสอนวิธีทอดไข่ดาวให้หน่อยสิคะ มันร้อนๆ